ตัวของฉันในทุกวันก็เหมือนว่าจะตกหลุมของเธอเข้าแล้วล่ะ พื้นที่นี้ก็คอยคอยคุณตาเหมือนว่าเรามาทำให้มันสมบูรณ์แม้ว่าระยะทางมันจะแสนไกล Yeah, yeah. เราจะผ่านคืนนี้ไปให้ได้เลย และเธอได้โปรดจงรอฉันจะส่งสัญญาณไปหาเธอ yeah และขอให้เธอจงรอเพราะว่าฉันจะทำให้เป็นจริง มีเพียงแต่เธอที่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรานะ sing กัน no และจะทำให้มันเป็นโลกที่เชื่อมเข้าต่อกัน ฉันจะเข้าไปหาเธอ เธอ เธอนั่นแหละเธอ เธอที่เข้ามาข้างในหัวใจมันเต้นแรงไม่ไหว เธอจะทำไงเธอจะช่วยฉันไหวไหมฉันกับเธอต้องเชื่อมต่อกันเธอ เธอนั่นแหละเธอ เธอที่เข้ามาข้างในหัวใจมันเต้นแรงไม่ไหว เธอจะทำไงเธอจะช่วยฉันไหวไหมฉันกับเธอต้องเชื่อมต่อกันเมื่อว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ฉันกับเธอสัมผัสกันไม่ได้ ทางที่โคตรจะไกลเหมือนว่ามันเป็นเรื่องของเราที่เราจะสมบูรณ์เหลือเวลาพื้นที่ว่างอยู่มากมาย Yeah, yeah. สายตาเธอที่มองมาสบตากัน และเธอได้โปรดจงรอฉันจะส่งสัญญาณไปหาเธอ yeah และขอให้เธอจงเชื่อเพราะว่าฉันจะทำให้เป็นจริงมีเพียงแต่เธอที่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรานะ sing กัน no และจะทำให้มันเป็นโลกที่เชื่อมเข้าต่อกัน ฉันจะเข้าไปหาเธอ เธอ เธอนั่นแหละเธอ เธอที่เข้ามาข้างในหัวใจมันเต้นแรงไม่ไหว เธอจะทำไงเธอจะช่วยฉันไหวไหมฉันกับเธอต้องเชื่อมต่อกันเธอ เธอนั่นแหละเธอ เธอที่เข้ามาข้างในหัวใจมันเต้นแรงไม่ไหว เธอจะทำไงเธอจะช่วยฉันไหวไหมขอให้เราต้องเชื่อมต่อกัน